Action.
เริ่มนะ สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนข้อสอบ O-NET นะครับข้อสอบนี้อาจ มีก็ถามว่าคะแนนข้อสอบวิชาคณิตศาสตร์นักเรียนห้องหนึ่งแสดงด้วยแผนภาพต้นไม้ ใบ ได้ดังนี้ก็เขาจะให้แผนภาพต้นไม้มานะครับเขาจะถามว่าให้หาเปอร์เซนไทล์ที่50ของคะแนนสอบ นี้เท่ากับคะแนนสอบเท่าใด n ก็เราต้องหาค่า n ก่อนนะครับคือจำนวนข้อมูลทั้งหมดค่า n ก็คือมาเขาให้มาจากค่าในแผนภาพต้นไม้ต้องเรียงจากน้อยไปหามากนะครับก็นี้ครับผมเรียงไว้เรียบร้อยแล้วครับก็คือจะนับดูนะครับว่า n มีกี่ตัวนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31แล้วก็มาเขียนก่อนนะครับว่า n คือ31แล้วก็เราก็แทนค่าสูตร เปอร์เซนไทล์ไปเลยนะครับ ถามว่าเปอร์เซนไทล์ที่50แล้วก็แทนค่าเข้าไป เปอร์เซนไทล์31ก็คือมาจากค่า n นะครับเราเอา31ตรงนี้มาใส่แทนค่า n นะครับแล้วก็50มาจาก เปอร์เซนไทล์ที่50ว่าเขาถามว่าคะแนนสอบ นี้นะครับมีคะแนนเท่าใด ส่วน100นะครับแล้วก็คูณเข้ามามันจะได้เป็น 1,600 ส่วน100แล้วก็ตัดนะครับตัดตัดตัด ก็ เปอร์เซนไทล์ที่50เท่ากับ16 16นี่คือครับก็คือตำแหน่งนะครับมันบอกตำแหน่งเราก็ต้องไปนับอีกทีว่าในค่าที่เราเรียงจากน้อยไปหามากนี่อยู่ที่ตำแหน่งไหนนะครับเรามานับกันดูนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16ก็คือ54นะครับ ข้อนี้ก็เลยตอบว่า เป็นตำแหน่ง เป็นคะแนนที่54นะครับตอบ เขียนว่าดังนั้น ข้อสอบชุดนี้ มี คะแนน เท่ากับ54นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ